Everyday with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2022 ในซีรีส์ บากบั่นด้วยกำลังจากพระเจ้า วันที่ 5 พระสัญญาแก่บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อย เมื่อไถทุ่งนาฝ่ายวิญญาณของเรามาเป็นเวลานาน ก็คงเป็นเรื่องปกติที่จะเหนื่อยล้า เราทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆวันแล้ววันเล่า และแม้สิ่งที่ทำจะเป็นพรแก่ผู้คน แต่บางครั้ง เราก็ไม่ได้รับคำขอบคุณหรือการสนับสนุนใด บางฤดูกาลเราอาจถูกดึงให้รับใช้ในทุ่งนาที่ต่างออกไป แปลกแยกจากพื้นที่ที่คุ้นเคย เราอาจเริ่มรู้สึกถูกมองข้ามและไม่เห็นคุณค่า หรือซ้ำร้ายอาจถูกหลอกใช้เพื่อผลประโยชน์โดยทั้งที่รู้หรือไม่รู้ตัว ในท้ายที่สุดแล้ว คันไถที่เราจับอยู่เริ่มหนักขึ้นจนเราไถต่อไม่ไหว ร่างกายอันเหนื่อยล้าของเราจะเริ่มต่อต้าน เราบากบั่นพยายาม แต่ก็เริ่มจะสูญเสียมุมมอง ปล่อยให้ความโกรธหรือความไม่พอใจครอบงำ เราอาจรู้สึกเหมือนชีวิตติดลม เรากับไถนาอยู่บนลู่วิ่ง เราก้าวไปข้างหน้า วันแล้ววันเล่า แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววของจุดสิ้นสุด หากที่กล่าวมาคือประสบการณ์ของเราในฐานะชาวนาที่อยู่หลังคันไถ ให้เราได้ลองหยุดพักสักครู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆ แม้การจับคันไถก้าวไปข้างหน้าอาจไม่ใช่เรื่องง่ายหรือว่าเบาดังที่เราคาดหวัง แต่พระเยซูทรงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เราจำเป็นต้องเดินตามแบบอย่างของพระองค์ เพื่อที่จะพักในความสงบฝ่ายวิญญาณ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 30 บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา วันนี้ความจริงที่หนุนใจเราให้ก้าวต่อไป และจับคันไถของเราไว้มั่น คือไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่าใครจะมองไม่เห็นผืนนาที่เราไถอยู่นั้น พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ทรงทอดพระเนตรเห็นเรา และพระองค์ทรงเห็นคุณค่าเราเสมอ พระผู้สร้างของเราทรงออกแบบและสร้างเราไว้เพื่อวัตถุประสงค์ที่พิเศษและเฉพาะเจาะจง ดังนั้นจงเข้มแข็ง กล้าหาญและอดทนอยู่เสมอ ในยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 27 อย่าทำงานเพื่อแสวงหาอาหารที่เสื่อมสูญได้ แต่จงแสวงหาอาหารที่คงทนอยู่จนถึงชีวิตนิรันดร์ ซึ่งบุตรมนุษย์จะมอบให้กับพวกท่าน เพราะพระเจ้าคือพระบิดาทรงรับรองท่านผู้นี้แล้ว พระเจ้าไม่ทรงเคยหลงลืมเรา และพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเรา ขอเพียงเราไม่ปล่อยมือจากคันไถ ตั้งใจทำงานที่อยู่ตรงหน้า อาจมีบางครั้งที่ต้องวางความรู้สึกลง แล้วจดจ่ออยู่ที่เป้าหมาย แล้วไม่นานเราจะได้รับเสื้อคลุมผืนใหม่จากพระเจ้า เสื้อคลุมแห่งความท้าทายใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ และการจัดเตรียมครั้งใหม่ จงเตรียมพร้อมสำหรับพระคุณ และฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าจะทรงเทลงมาสู่ชีวิตของเรา เป็นพลังงานและฤทธิเดชที่ทำให้เราถวายพระเกียรติแด่พระนามพระเยซูอย่างที่เราไม่เคยเห็น ในกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9 อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีเรื่องใดบ้างที่เราเห็นพระเจ้าทรงดูแลและค้ำจุนในระหว่างที่เราจับคันไถเดินมุ่งหน้าผืนนาที่เต็มไปด้วยก้อนหินและกรวด มีเสื้อคลุมฝ่ายวิญญาณใดบ้างที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เพื่อเรา อะไรทำให้เราเชื่อมั่นใจเช่นนั้น ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงรักเราและชูใจของเราขึ้นเสมอด้วยพระสัญญาอันมั่นคง เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงประคองเมื่อยามเราล้มลง ให้เราได้นอนลงบนทุ่งหญ้าแดนสงบ ทรงให้จิตวิญญาณของเราได้พักผ่อน เราขอบคุณที่ทรงเสริมกำลังเราใหม่ ให้เราได้ก้าวต่อไปโดยไม่เหนื่อยล้า ขอทรงช่วยเราให้ยึดมั่นในพระสัญญาแห่งความรัก และวัตถุประสงค์อันดีเลิศของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ไม่หวาดกลัว แต่เราจะตั้งมั่นอยู่และก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ร่วมกับพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับฟังและติดตามกันมาตลอดนะครับ ทีมงานของเราหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้รับพระพรและสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องทาง YouTube Spotify และทุก Podcast Player ที่พี่น้องรับฟังอยู่ และหากพี่น้องท่านใดมีคำหนุนใจ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อเป็นพระพรร่วมกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ